สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้อันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับสำหรับวันนี้ก็ยังปรับตัวลงไปอีก ห้าสิบ สตางค์นั่นเองครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็ปรับตัวลดลงไปที่ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสตางค์นะครับปรับลดลงไปที่ สามสิบสาม สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคายังทรงตัวอยู่ที่เดิมนะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ได้ที่ ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์ครับราคายังทรงตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงก็จะได้ที่ ยี่สิบหกบาทสามสิบเจ็ด สตางค์นะครับราคายังทรงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนวันนี้ ยี่สิบแปดบาทยี่สิบ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับราคายังทรงตัวครับและยางเคลบยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ก็ราคายัง ทรงตัวอยู่กับที่เหมือนยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ